นี่ครับ สวัสดีครับ เก็บตัว Miss Thailand World สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเช้าวันใหม่ด้วยความสดใสของทุกคนนะคะสวัสดีชาวธนชาติอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่เราได้เจอกัน และสำหรับแถบนี้คือหกท่านใช่ไหมคะหกท่านหรือห้าท่านที่ทำบอกตรงๆว่าภูมิใจมากสำหรับคนเก่า เพราะว่าหลายคนมีการพัฒนาขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี สวัสดีชื่อเล่นชื่อนามสกุลและแผนกบอกดังๆเลยนะคะอยู่แผนกไหนจะได้ไม่ต้องขายหน้า
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะ ออนรัมพาเมฆใหญ่นะคะ จาก พี อาร์ ค่ะ
ครับชื่อทีมนะครับ ประวิทย์ หิรัญพฤกษ์จากสายงานสื่อสารและบริหารแบรนด์ครับ
สวัสดีครับ ชาญชัยรินวิไลรักษ์ม่อนครับ
อะไรนะคุณอะไรนะ
ชาญชัยรินวิไลรักษ์ม่อนครับ จากสื่อสารและบริหารแบรนด์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อบิ๊กนะครับณรงค์ชัยชุ่มกระมลเจ้าหน้าที่บริการลูกค้า Central World
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุกค่ะ พรพิมลสุทธิสิงห์จากสาขาจรัญสนิทวงศ์สิบสามค่ะ
แนวร็อกแนวร็อก
อ๋อ
สวัสดีค่ะ พัทค่ะ พัทรพรผู้พงศ์สายงานสื่อสารและบริหารแบรนด์ค่ะ
เฟยค่ะ สาวิตรีแสงเมืองจากร้านคอมมูนิเคชั่นค่ะ
นี่โคตรขัดเลยอะ
แป๊บก้องกิดากรเจนแพทย์จัญญานะคะ จากธนชาติชาแนลสายงานสื่อสารและบริหารแบรนด์ค่ะ
โทรศัพท์ตกน้ำค่ะ นี่
แบงค์ธีรเทพ Bank Phueaksri District บางนา
สวัสดีค่ะ ปุ้มค่ะ จากนอนปรา
นี่ยอมกันไม่ยอมกัน
มาแปลงร่างเลย
นี่ร้องเพลงสักหนึ่งเพลง
ค่ะ เอปริยากรงามผิว จากสินเชื่อเคหะกลางและสินเชื่อไม่มีหลักประกัน
อะอะไรวะ กูตกใจเลยอ่ะ เสร็จแล้วมึง อ๋อชะ น้อยกว่านั้นไม่ได้แล้วนะ
สวัสดีค่ะ แนนเบญจมาพรอย่างกลางจาก ที เอ็กซ์ Press
หนักใจแล้วเริ่มหนักใจแล้ว
ค่ะ ปูสาวิตรีเฉลิมจิรรัตน์จากสื่อสารและบริหารแบรนด์
ประภัสพรชุ่มชูวัฒน์ กลุ่ม กลุ่มประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวอนันต์อาจเจริญจากฝ่ายปฏิบัติการเงินโอนต่างประเทศ
พิพันธ์ส่วนการจาก ไอ ที Planning ค่ะ
สวัสดีครับ ป๊อกวรพันธ์สุขแก้วครับจากสื่อสารและก็บริหารแบรนด์ครับ
สวัสดีครับเอเนกบุญสินชัยจากความเสี่ยงรายย่อย
สวัสดีค่ะกิ๊กจินตนามากสินจากสื่อสารและบริหารแบรนด์ เอ็ม บี เค
สวัสดีครับผมเล็กนะครับชวรัตน์ลีลาเลิศสุกุล from Business Brand Management ครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะฝนดลพรนิธิพิทยาประกิจค่ะจากทีม Distribution Academy ค่ะ
อวอร์ด
สวัสดีค่ะทรายศิราพรนุชวงศ์มาจากทีม Distribution Academy ค่ะ
หรือยังไม่ทันจบแล้วก็รีบไปแล้ว เริ่มค่ะ โอเคค่ะนี่ รู้สึกหายใจ อ่าอ่ารู้สึกไหมคะว่าเสียงมันอยู่ตรงนั้น ทำด้วยค่ะ มีบางคนที่ทำไม่ได้อะค่ะที่แล้วลองดูนะคะ หายใจอย่างนี้ก็ เพื่อขึ้นสูงให้ได้เพราะฉะนั้น ไปค่ะไปพร้อมกัน
เน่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 
รู้สึกว่า ตรงนี้มันทำงานแล้วก็เน่เน่เอาเอาแค่เอาแค่รับรู้ถึงพลังที่ส่งถึงกันไม่ต้องดันเรื่องไปติดกำแพงนะคะสมดุลไปไปต่อ
เน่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 
รู้สึกแรงนะคะ ไป ไปต่อ โอ้โห นี่ขอบคุณมาก นี่คู่นี้แชมป์แชมป์ชิงแชมป์กำลังจะ โชว์กันแล้วค่ะ ไม่มีใครยอมใคร หน้าหน้าตาแบบต้องโค่นล้มไปทั้งตระกูลเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความ
ไม่มีเมตตาข้าทาสบริวาร ไม่เอาการเอางานขี้คร้านตัวเป็นขน
เชิญชวนเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้เลยค่ะ
เย้
สวย สั่นสะเทือน สนามบิน สงครามโลก
สงครามโลกครั้งที่สองแสนเศร้าใจ
โอ้เก่งมาก ขอบคุณค่ะ
เราเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ เย้เย้เย้ เมื่อฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงดู เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ลองรักกันดู
เฮ้ยร้องสิ
เพลงเพราะมากครับ
หนึ่งสองสามหอยเฮนะครับหนึ่งสองสามเย้ โอเคครับ
ส้นเท้า ดีมาก flow ใช่ มันจะไม่มีภาวะไหนที่ร่างกายเรานิ่งเหมือนกับก้อนหินเลยนะคะ กระดูกสันหลังส่วนกลางที่มีซี่โครงลอยอยู่ ให้น้ำหนักของศีรษะนะคะ ดึงลงเอาเอวไหลลงมาด้านหน้า หายใจด้วยนะคะช้าๆ คุณจะ ต้องพยายามรู้สึกให้ได้สี่ค้างไว้ หนึ่งสองสามสี่ค่อยๆไต่มือมาด้านขวานะคะ moving to the right side ไต่มือมาด้านขวา ยังคง on แล้วก็ exhale คือไม่ต้องกลัวเสียงหายขนาดนั้น โอเคปะ มันยังมีอยู่ มันยังมีอยู่ เหมือนเหมือนลมหายใจออกเหมือนกับการถอนหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วคุณสามารถให้ร่างกายเคลื่อนที่ได้ตลอดนะคะ ค่อยๆค่อยๆต่อกระดูกสันหลังกลับคืนมานะคะ หลายๆคนเริ่มเข้าใจเริ่ม flow นะคะ ต่อกระดูกสันหลังกลับคืนมา มือซ้ายอยู่ใต้ขาซ้าย มือขวาเปิดขึ้นด้านบนนะคะ เป็นการเดินทางของ มือซ้ายอย่ามัวแต่ดูนะคะ มือขาตัว B ออกมาตัว B B นะคะ
ท่าประจำ หนึ่งสองสาม หนึ่ง
โอเค
ผู้ที่ได้รับเชิญ
วิทยากรอะไรอย่างเงี้ย
วิทยากรอาจจะพูดแล้วเรามันเราต้องเป็นคนสรุปอีกครั้ง
หรือไม่เราก็ฟังไม่รู้เรื่องไงคือแบบ
ว่าไม่ว่าจะเป็นสี่ทุ่มสแควร์หรือรายการอะไรของเขาอยู่นะ ปัจจุบันเนี้ย ตีสิบมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ กับรายการคุยข่าวเล่าให้ฟังครับ กลับมาพบกับ
ผมบิ๊กครับผม
และทีมนะครับ ให้ตรวจสอบนะครับ หลังจากตรวจพบว่ามีความผิดปกติครับ
รูปไหลด้วยค่ะ
รูปไหล
รูปไหลขาเห็นขาไหมคะเห็น จ้าเอ๋ค่ะก็ไปดูว่า
สบตากันนิดหนึ่ง
ต้องค่ะ face to face อย่างนี้
เป็นคนดีถ่ายคลิปมีห่วงแม่บ้านด้วยดีมากๆเลย
ข่าวต่อมา
จากประเทศจีนค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศจีนเนี่ยมันจะมีแต่ข่าวแปลกๆตลอดเวลา อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน
ค่ะจากที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการหยิบขึ้นมาทานโชว์ด้วยนะคะ
แต่มันเป็น
งูครับ งูเห่าด้วยครับแนน และนี่ไข่อีก ยี่สิบ ฟอง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นายดีเจนะครับ เจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาอาศัยอยู่กับเมีย แล้วก็ลูก
เฮ้ โอเค
อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ แนะนำตัวเองก่อนนะครับ เจมส์นะครับชื่อที่คนที่รู้จักใน Instagram นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ ผมก็ก็เลยมีโอกาสได้ทำให้กับลิเดียในงานเปิดตัวสเปรย์ จะบอกว่ายังไงดี มีใครใช้สเปรย์อะไรบ้างเนี่ยขอแชร์กันนิดนึงได้ไหมครับ จะได้ไม่มีถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้นะครับ โอเค ได้แชร์ได้เต็มที่นะครับ คราวนี้เนี่ยสเปรย์นะครับ ก็ตอนเราเลือกเราต้องเลือกเป็นสเปรย์ที่ฉีดผมแบบ matte ที่ทำให้ผม ออกมาจากหน้าที่เราถ่ายทำงานกัน มันจะดู matte ไม่ดูแข็งแข็งไม่ดูเป็นผู้ประกาศสมัยก่อน เอ่อคราวนี้เนี่ยตรงปลายผมเนี่ยมักจะม้วนไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมครับ คราวนี้อยากให้เราใส่ product ที่เป็นตรงของเจลดำรูปเบาๆนิดนึง คำว่าเจลดำคืออะไรอ่ะในช่างแฟชั่นจะ
อยากวัยรุ่นอยากแบบเปลี่ยนแนวนะครับต้องไดย้อม ไดย้อมไปก่อน
มันมีหลายถุงสามารถถือได้
ไปพี่ออกไปซื้อก่อน
อยู่ไกลวะอยู่ไกลไหม
ดูตัวเองนะดูเลย
ช่างไม่ใส่ถุงมือเลย ก็เรากลัวโดนมือเรา แต่แต่ช่างหมายถึงก็ไม่ใส่นะ
สามหนึ่งสองสามโอเค ตาสามแม่ครัว ค่ะอ่า ค่ะอ่า
ที่กำลังกำลังแนะนำอยู่นี่คือวิธีการหลอก หลอกหลอกหลอก
เอาอีกแล้วดูดิมีแต่คนรักหนูไม่ใช่แล้วนี่นะ เป็นพิธีกรหน้าใหม่ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์จากทั่วประเทศ ตลอดจนผู้บริหารธนาคารธนาชาตินะครับ
ชาติ Aloha Pool Party ในค่ำคืนนี้นะคะ เราได้จัดขึ้นที่ริมสระน้ำบริเวณโรงแรมประทุมวันพรินเซสนั่นเองค่ะ
แต่ ถ้าเรามีแรงทุกท่าน สมมติอันนี้เป็นดุเกินไปแต่นี่ครูก็ทำให้ดู ว่าทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับที่ครูก็ดังขึ้นมา
สองนี้นะครับ ที่ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลลูนอาคารอิมแพคฟอรัม
ซึ่งงานวันสตรีสากลในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่า พลังสตรี พลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
ดิฉันคมกริตนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในการจัดงานวันสตรีสากลในวันนี้นะคะ
พี่เล็กอะค่ะ เป็นเทคนิครู้สึกว่าต้องกลับไปทำเอ่อ spine awareness ตระหนักรู้ถึงกระดูกสันหลังที่ส้มให้ไปเมื่อวาน ถ้าถ้าเกิดว่ามีหรือว่าส้มจะสามารถส่งเสียงไปให้ได้นะคะ เพราะว่าคอมันเห็นชัดนะคะว่าคอคอพี่ค่อนข้างเกร็งบางอย่าง แต่เราก็ไม่สามารถที่จะแก้อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
จะบอกว่า ไอ้สอเสืออักเสบอะมันหายไปเยอะนะ เฮ้ยมันหายไปเยอะมีการปรับปรุงอ่ะทุกคนพยักหน้าพยักหน้าตามครูหรือว่ามีความรู้สึกเอง รู้สึกใช่ป่ะ
ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติตัวแทนจำหน่ายรถยนต์จากทั่วประเทศค่ะ ตลอดจนท่านผู้บริหารจากธนาคารธนชาติ ท่านอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าสู่งานจุฬาธนชาติ Aloha Pool Party ค่ะ
ค่ะ ย้ำว่าพิเศษจริง ๆ ค่ะ ขีดเส้นใต้ว่าพิเศษสุดๆ ค่ะ แต่จะเป็นใครนั้นเราสองคนต้องอุบไว้ก่อนค่ะ
เอาเงินไปแบ่งกับพี่เอ๋นะคะ
แอนธนา
อันดับสองนะคะขอแสดงความยินดีกับพี่ ปุ้งค่ะ
เย้ นี่เรียบร้อย
อ่าค่ะ และนะคะพิธีกรรุ่นเก่าของพวกเรานะคะที่ทำผลงานได้ดีวันนี้สองวันนี้นะคะเป็นอันดับที่หนึ่งได้แก่
คุณ
คุณ
บิ๊ก
ทีมค่ะ
เย้ ทานทานทาน
รับเงินสดมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะ
เอ๊แวะหนองมนแวะหนองมน
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสองโอเค
เอ อหวยงวดนี้เหรอครับ
mini heart ค่ะ
อ่า mini heart mini heart
เป็นฮะครับ
อ่า
พร้อมกันเย้เรียบร้อยคร
เอ้ยัขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณ